เอาละท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ในการ and Friends ch กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้มาอยู่ในแอปพลิเคชันหนึ่งนะ World Cup 1v1 Animal Tournament นะคะ ซึ่งวิธีเล่นก็แค่ เอาสองสัตว์สองตัวนี้มาสู้กัน ใครชนะก็เลือกตัวนู้นแล้วพวกนี้นะ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย กด Subscribe ถ้าไม่อยากโดน G-Man ระเบิดบ้าน โอเคมาเริ่มกันเลย
แรด
ซึ่งวันนี้เราอยู่กับฮอมฮอมและเควินนะ
แรด แรด
มา
เย่
เริ่มจากสัตว์ตัวแรกเลย
เราระบุคนปริศนา
โอเค
คนปริศนาเขาแล้วไม่น่ากลับมาเลย
<laughs> มา ระหว่างแรดกับเสือขาวเลือกตัวอะไร
คาวาแลด
แรด
แล้วว่าแรด มากดแรดไปเลย
จบ
แรดแล้ว ต่อไปอุ้ยฮอทดอกฮอทดอกสู้กับ
อุ้ย หมา อ่ะ
ขวาขวาขวา
หมาจิ้งจอก
เยอรมัน
ขวาขวา
ฮอทดอก
เยอรมันเชฟเพิร์ดเยอรมันเชฟเพิร์ด no diff no diff no diff
ฮอทดอก
no diff
อุ้ย
no diff
อันนี้มูสแล้วว่ามูส
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อนาคอนด้างูมันใหญ่นะ
อนาคอนด้ามันมีพิษแบบ
มันมีพิษ
มันมีพิษหรือเปล่า
มันตัวใหญ่มากเลยนะ
มันตัวใหญ่เหมือน
ไม่มัน ไม่คือแบบ เราต้องดูเรื่องความไวความไวเราต้องให้อนาคอนด้าแต่ว่า defense และ strength เราต้องให้มูส
แต่มูสมันตัวใหญ่มากเลยนะ
เราให้มูสดีกว่า
เออดิ
มูสมันตัวใหญ่
มูสมันตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวคุณแต่ว่ามูสมันจะทำอะไรถ้าอนาคอนด้ารัดคอมันอ่ะ
มันก็เอาเท้าเขี่ยออกอะ
เหยียบ
เราว่าเราเลือกมูสแล้วกันนะ
เหยียบเหยียบมันเหยียบ
เออมูสมูส
มูสเรียบร้อย พวกอุ้ยสล็อตกับแพนด้าอันนี้ไม่ต้องเลือกเลย
แพนด้าแพนด้าแพนด้า
แพนด้าแพนด้า
no diff
แต่ว่า คนมากเลย
อ่ะ
สล็อตมัน
ไม่ทันแล้ว
ง่วงมัน เฮ้ย Black Panther กับ python
เอ้ยอันนี้ยาก
แล้วว่าขวาไม่รู้เหมือนกันขวา
เออ Black Panther
เราต้องเลือกแล้ว เราว่าเราเลือก Black Panther ดีกว่ามันวิ่งเร็วอะ
เออมันวิ่งเร็วแล้วมันแบบมันเก่งอะ
ถึงมันโดนกัดไปมันก็วิ่งหนีได้มันเป็น
ไม่เหมือน
runner ได้ โอเค ต่อไป
จริง
อู้ย แล้วว่าอันนี้เราแมนดิวแมนดิว
ขวาคุณ
กวางมันไม่น่าจะทำอะไรได้อะ
หน้าเหมือนที่
อู้ อันนี้ไม่ต้อง
อุ้ย lion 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 no diff
ไลออนแน่นอน
no diff no diff no diff
ฮิปโปกับแพนโอ้อันนี้ polar แล้วว่า polar โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอย่าเพิ่ง
โอ้โหโอ้
คุณแต่ฮิปโปมันฆ่าคนไปเยอะ
โห
เออจริง
นะ
โอ้ ฟันมันคมอะไรนะมันขย้ำแตงโมอ่ะ
เออ
เออก็จริง
ไอ้โง่
โอ้ยญาติเควิน
ใครคือพี่
อะ
ไม่ไหวแล้ว
เออจริง เราให้เพนกวินแล้วกันนะ
เออเขาว่าเขาให้เพนกวินเพนกวินจิกตาย
เออ โอ้
เคยเห็นป่ะเพนกวิน
อุ้ยอันนี้ยากอันนี้ยาก
จิกตายจิกตาย
ว่าบูไม่รู้แล้วว่าบู
ไม่คุณเขาว่า
แต่
crocodile นะถึงแม้มันจะอ้วนไปหน่อยก็เถอะ
คุณดูกล้าม
โอ้โห
ไม่คุณแต่ดู crocodile มันแบบมันกัดได้แบบ ถ้ามันกัดทีเดียวคือจบเลยนะ
เออหนังเหนียวเลย ก็ถึงมันขุดไม่โดนอ่ะเออเข้าไปได้
เขากระดาไปเขากระดา
ขุดไม่โดน
โคโคไดแล้วกันไม่เมื่อกี้เดี๋ยวเราตัดเสียงปริศนาออกแล้วกันนะ
โอ้แทงไอ้เตา
แต่ว่าเอ๊ะ
รู้
เตา
แต่อย่าประมาท
เตาแทง
เต่ามันตัวใหญ่นะไอตัวเนี้ยมันตัวใหญ่
มัน
เออมันตัวใหญ่แล้วมันแบบแล้วมันหลบในกระดองพักมันฮิวตัวเองได้นะคุณ
อืม ไอจิงโจ้มันแบบ มันเตะทีนึงมันไม่สะทกสะท้านเต่า
คุณเคยเห็นอันนี้คุณเคยเห็น
เตา เตาเตาโล
โยนถุงผ้าไหม
โลโนดิฟโลโนดิฟ
อืม
โอ้
มันที่ลงทำให้ขึ้น
คอสกับอูรังอูกัง
ไม่คุณเคยเห็นในคลิปอุรังอุตังขี่รถกอล์ฟไหม
เออแต่อูรังอูตังมันฉลาด
ต้องไป เออมันฉลาดนะ
บ้าง
มันฉลาดแต่ม้ามันมีกล้ามขา
คุณ
ว่าลองดูเรื่องนี้
มันมีก้างค่ะ ไม่คุณอุรังอุตังขับรถกอล์ฟ ได้คุณ
เอาไงดีทุกคน
เพราะว่า เพราะว่า
ไม่ไม่เอาไป มา
อืม
เออถ้าความจริง มาโนดิฟ
กูลังมันจะเดินไปถึงรถแม่งลงมาเหยียบเลย
งั้นก็มาเอ้ยทุกคนเมาส์เผลอไปอยู่ที่อูรังอูตังงั้นถ้าอยากให้เมาส์กลับมาอยู่ที่ม้า ต้องดูคลิปนี้ครับ
ก็ดูอยู่นี่
ไม่มันเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่ง โอเค
อ๋อ
แมน
โอเคทุกคนดูคลิปเมื่อกี้แล้วโอเค
What the fuck
มากดที่ม้าเลย โอ้ยโอ้
โอ้โห
ฮอทดอกอีกแล้วเหรอ
ไฮยีน่าจบไฮยีน่า ไฮยีน่า
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย สุ
Grizzly bear Grizzly bear กับ eagle แต่
สี สุสีสุสี
eagle มันบินหนีได้นี่
ก็คือ
eagle มันบินหนีได้แต่ว่า grizzly bear ก็ไม่น่าจะตกโดนนะ
แต่ปีนเขา
แต่ถ้าแค่ eagle มันบินไปหลบบนต้นไม้อย่างเงี้ย แต่ grizzly bear มันเขย่าต้นไม้ตกลงมาได้
ให้มันปีนต้นไม้ได้
ไม่คุณแต่ eagle มันก็บินแล้วมาโฉบได้นะ
แต่ว่ามันตัวคนละไซส์กันเลยอะถ้าเอาตามตัว
แต่ถ้ามันพลาดขึ้นนะที่แย่ฆ่าเลยนะ
เออมันตัว ไม่คุณมันตัวคนละไซส์แต่ว่า eagle ทั้งฉลาดกว่าทั้งเร็วกว่า
ก็จริงแถมมันยังหนีได้ด้วย
แต่ถ้ามัน
เออมันหนีได้ด้วย
แต่มัน
แต่ถ้าไม่นับ eagle หนีก็เท่ากับ grizzly bear มันชนะนะ grizzly bear
ใช่แล้วไม่นับเรื่องความฉลาด
เอาไงดีทุกคน เอ๊ะทุกคนคิดว่าอะไรคอมเมนต์มานะทุกคนคิดว่าอะไรคอมเมนต์มานะ
เดี๋ยวไปคอมเมนต์เดี๋ยวไปคอมเมนต์อีกก็
เอ๊ะอะไรดีอะ
เขาอยากให้ eagle ชนะนะแต่ถ้าเกิดแบบเรื่อง strength เรื่อง defense ก็ grizzly
งั้น grizzly แล้วกันนะ โอเค grizzly
โอ้สุดดี สุด
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยมันสูสีกันอยู่นะ
เดี๋ยวคุณ
ไม่สูสีคุณคิงคองโคตรโหด
เดี๋ยวคุณลองคิดดูก่อน คุณเขาเอาเขาว่านับความฉลาดนะเพราะว่าแบบ เขาความฉลาดเถอะ
คอง กอริลลาชนะ
เลย
ถ้าคุณแต่ว่าแบบ
เยอะกว่า
tiger อาจจะวิ่ง
การ
tiger เร็วกว่าแต่ว่าคองอาจจะต่อยหน้าทีเดียวแล้ว tiger แหกเลยนะคุณ
มันนึกถึงไอ้นี่เลยอะก็อดซิลล่าปะทะคองอะ
ผมว่าถ้ามันหนึ่งถึงจะวิ่งช้า
ก็คิดแล้วมัน
ไอ้ที่รูปที่เควินถ่ายเควินเป็นกอริลลา เอ๊ะเราให้กอริลลาพวกคุณคิดว่าไง
กอริลลามันกล้ามแน่น
อะไรก่อนดีล่ะ
มันกล้ามแน่น
นั่นคือกล้ามหรือพุง
ทั้งคู่อ่ะ
ก็
โอ้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเผลอกดเลือก
โอ้ โหตัว
กล้ามแน่นมันเป็นบทอะไร
ได้
โอเค อุ้ยให้อันนี้ถึงรอบชิงแล้วมั้ง ไฮยีน่ากับไลโน
รอบแปดดิ
รอบแปดรอบ
ไอ ไรโนไรโนซอรัส ไดโนเสารัส
bye bye นะฮอทดอก V2 โว้แพนด้า
โอ้โหแพนด้าแพนด้า
แพนด้าแพนด้า
กังฟูแพนด้า
แพนด้า
เฮ้ย
กอริลลา
กอริลลา
เจอกอริลลา
ง่ายๆแล้วเริ่มง่ายแล้ว โอ้
แบล็ค
แล้ว Black Panther bye bye นะฮอทดอก
เตอร์
เราไปกี่ตัวนะ
ฮอทดอกมีอะไรตัวเฮ้ย horse กับโตโรโต
แต่ว่า
แล้วก็มา ได้
เอ้ย
โอเค
เฮ้ย crocodile กับ moose เหรอ
ไม่เอาจริง
เขาก็
มันเจอแต่
หมูแต่เขาก็หมู
คนแต่มูสมันคุยไม่ถึงมัน
ไม่มันคุยถึงนะ
ต่อ
อือฮึ
คุณจะบอกว่าเขาคนได้ตัวเตี้ยเหรอ
มันแบน มันใหญ่แต่มันแบน
เอาไงแต่ crocodile มันแบบ ถ้ามันมีอยู่น้ำอยู่อาศัยอ่ะมันก็ชนะเลยนะเพราะมูสมันแบบลงน้ำกาก
ไม่คุณจะลองแบบลองคิดภาพยังไงดีเฮ้ย แบบน้ำตื้นๆนะน้ำตื้นๆดีไหม
อืมเออก็อาจจะได้เพราะ
น้ำตื้น บนบกอะ
มันจะได้แบบได้เปรียบทั้งคู่เพราะ Crocodile ใน
ถ้า
Crocodile ใน
เกิดมีน้ำก็ได้อาจจะแบบเขาก็เลยเอาหางฟาดหน้ามันได้
อืม
แล้วแบบเขา
ปากมันจะ
แม่คุณแต่ว่าแบบเขาก็ได้มีหลายวิธีการโจมตีใช้ปากแง่งใช้ หางตบแต่ว่ามูสต้องขวิดอย่างเดียว
มันจะมีสัตว์แล้วสะบัดนะ
อืมใช่
เออกัดแล้วสะบัดกัดแล้วสะบัดก็ OP นะคุณแบบกัดขาแล้วสะบัดอะ เพราะว่าเขาให้เขาก็ได้
แต่มูมันขึ้นของโลง
เราให้ Crocodile ดีกว่า
แล้วเขากระดาษ
เสียใจด้วยมูส
เขาก็ได้ หายดิบหายดิบหายดิบ
โอ้ยกูลิลิ
กินที่เนี่ย
ลิสลี่แบร์อะไรวะ
โอ้ แต่ว่า ไม่รู้อะ ไม่รู้ไม่รู้
มันแรงไปก่อนจริงอ่ะมันน่ากลัวอ่ะ
แต่ว่า ตามนิทานแล้วไลออนเป็นเจ้าป่านะ
ไม่แต่ที่ไม่ได้อยู่ในป่า
แรง
เออ เอา grizzly แล้วกันไหม
ไม่รู้อะกินลี่อะเขาให้กินลี่
แล้วให้
แล้วให้กินที่
grizzly โอ้ไม่ต้องคิดเลยนี่
โอ้
ฮิปโปฆ่าทีเดียวก็ตายแล้วอ่ะ
ยาก อันนี้เรื่องจริง confirm ได้ ว้าว
อุ้ย
ก็ตี
มาละ
โอ้
เริ่มนี่ละ
เดี๋ยวคุณ ฮิปโปกัดฮิปโปกัดหัวขาดแต่ว่ากินลี่ถ้ามันคือมันมีแบบมันมีสองแบบวิธีก็คือหนึ่งฮิปโปกัดหัวกินลี่แล้วขาดสองก็คือกินลี่ตบหน้าฮิปโป
แค่ทีวิ่ง มันโดนโกงกัดทีเดียวมันตาย
ก็จริงนะแต่ว่ากินลี่ถ้าตบหน้าไปก็ไม่น่าตายน่าจะโดนสะท้อนกลับ
อืม
แต่ว่ามันก็ยัง นี่มันไม่ได้ damage แรงเท่าฮิปโปอะ
ไอฮิปโป
ฮิปโปแล้วกัน
เย้ ฮิปโป โอ้
เฮ้ย
ไดโน
แพนด้ากับไลโน
ไดโนไฮเนีย ไฮเนียตกเลย
แพนด้ามันเข้ามาได้ไง
ไลโนนั่น อืมม้ากับคอกโคไดเหรอ
โอ้ย ก็ อันนี้เขาก็ได้เหมือนเดิมกัดขาขาดได้
เออก็จริง
แต่ว่าถ้ามันโดนเหยียบแรงมากเลยนะ
เออถ้าเราเหยียบแรงจริงอาจจะไส้ทะลุได้อันนี้เขาให้มา ทั้งหมดให้มา
แล้วว่าม้าเหมือนกันนะ
ม้าวิ่งเหยียบเหยียบมันก็ตาย
เยียบ เออเหยียบเหยียบไปสองสามทีก็แตกเย้
โอ้โห
โอ้ กอริลลาตกกอริลลากอริลลา
กอริลลา มา ตัวต่อไป เฮ้ยไลโนกับฮิปโป
เราว่าสูสี
ไม่คือไลโนมันแบบใช้เขาขวิดไปก็ได้นะ
แต่ว่าถ้าที่โป๊กับผมมันจะรู้
คือถ้าฮิปโปกัดมันก็จะทะลุเขาให้ไลโน
แล้วว่าไดโนเหมือนกันนะ
มันก็แค่ถามว่า
แก้ทางแก้ทาง
แก้ทาง
เปิดไปคิด
เฮ้ย
โอ้ย กอริลลา เอ้ยเดี๋ยว
เราว่ากอริลลา
เขาว่ากอริลลา ม้ามันแบบม้ามันจะทำอะไรกับกอริลลา
รอบสุดท้ายเร็ว
มา เริ่มได้
กอริลลากับ
อันนี้ต้องมีข้อแบบมีข้อเยอะๆแล้ว
คนนึกอันนี้ต้องคิดอันนี้ต้องคิดมาก
ไลโนกับกอริลลา
แต่ว่าเรา ก็ไม่ได้เข้าข่ายที่เรา
ไม่ถ้าไลโนแบบถ้าไลโนวิ่งเข้าไปขวิดแบบเต็มแรง แต่ว่าถ้ากอริลลาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่
โหยกอซิลล่า
ตอนนี้ล่ามันปีนต้นไม้ได้
ว่าเอ้ยคุณเราคิดเป็นสถานการณ์ยังไงดีมีต้นไม้หรือไม่มีต้นไม้
แล้วว่าเอาเป็น
แบบโล่งๆดีกว่า
โล่งๆเลย
โล่งๆเจ้า
แต่โดยสัญชาตญาณที่วิ่งเข้าไปขวิดนะ
กอริลลาเออแต่กอริลลาก็ตกมันได้นะ
แต่ถ้าไอ
เนี่ยดูกล้าม
ก็จริงถ้าเข่าของฮิปไอไรโนมันไปทิ่มตากอริลลา มันก็เหมือนแบบเสียตาข้างหนึ่งไปเลยอะเพราะมันโคตรแหลม
มันเปิดเลยผมให้กอริลลา
<laughs> แล้วว่าเรา
ไม่รู้ว่าก็ไม่รู้
อืมไม่รู้ดิ กอริลลามันฉลาดกว่า
แล้วว่ากอริลลา
แล้วว่ากอริลลา
แต่ก็ ไม่รู้อ่ะ เขาให้กอริลลา เอเวน
สองโหมดอะนะ
กอริลลาสาเรียบร้อย
กอริลลาเป็นผู้ชนะ
แล้วกอริลลาก็เป็นผู้ชนะเรียบร้อยแล้วครับ
เย้
ผู้
ใหญ่ก็เลย
อุ้ยอะไร
ไหม
เลยเยอะกี้
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า
ตอน
บ๊ายบาย
ส่วนใหญ่ก็จะโหวตอะไรกันดูตัวใหญ่ก่อนว่าโหวตอะไรกัน
เออจริง มาแล้วว่ะส่วนใหญ่เหรอ ดูหน่อย
เป็นไง
นี่
โอ้
ฮิปโป
โห
ไลโน
โอ้โห
แค่ส่วนใหญ่โหวตที่ปูไลโนแล้วก็กอริลลา
ส่วนใหญ่โหวตฮิปโปกันอะ ฮิปโปไลโนกอริลลา
ฮิปโป โดนแทงทะลุตาตาย
อืม
คุณดูคำถาม
มีความใจจริงนะ
คุณดูคำถามดิคุณดูคำถามต่อไปข้างๆคุณดิ
อะ